<coughs> ก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่กับเกมที่มีชื่อว่า Friday the 13 นะครับผม The Game นะครับผมหรือเจสันแบบเกมนั่นแหละครับ ตอนนี้ผมไม่เคยผมเล่นแต่เจสันใช่ไหมเดี๋ยวผมค่อยเล่นเจสันตอนท้าย แต่ผมจะเล่นคนก่อนละกันนะครับ เลือกคนไหนดีเท่ๆมันก็มีผู้ชายอยู่คนเดียวอะแต่ผมเอา ไอ้นี่ละกันนะผมเอาไอ้นี่ไม่รู้ทำไม เอาไปเถอะเอาไปก่อน เฮ้ยผมอยากเล่นเป็นคน อ้าวเฮ้ย โอ้ออกเกมเฉยทุกคน เดี๋ยวรอเข้าเกมใหม่เลยทุกคน เดี๋ยวเจอกันรอเข้าเกมใหม่ก่อน โอเคทุกคนผมก็ไม่รู้เหมือนกันทำไมเล่นไม่ได้นะคนอ่ะผมอยากเล่นเป็นคนอ่ะไม่เป็นไรเล่นเป็นเจสันก่อนแล้วกันนะครับ เล่นเป็นเจสันก่อนแล้วกันนะครับ ทุกคน เดี๋ยวเรื่องดีเสียงนิดนึงนะ เสียงดังดัง ครับอ๋อ ไอ้ผู้ชายอยู่หนึ่งสองไม่รู้อะนับไม่ทันมีผู้หญิงมา แล้วก็โดนฟันใช่ไหมโอเค ผมก็เล่นมาแล้วนะมันก็เล่นลำบากนะต้องเล่นได้มือเดียวอ่ะอันนี้คือของแท้นะแบบเต็มนะใครจะเล่นแบบเต็มก็ไปโหลดไปพิมพ์ใน Play Store นะครับพิมพ์ไปว่า Android นะครับ Android ที่เป็นสีส้มๆนะนี่ ว่าเป็นไง Android ที่เป็นสีส้มๆมา Android ที่เป็นสีออกส้มๆอ่ะ Android นะ แล้วก็พิมพ์ไปว่า Friday 13 นะเนี่ย F R I D A A A D A Y นะ แล้วเดี๋ยวจะขึ้นมาให้เองนะครับว่า 13 นะ จะขึ้นมาให้เอง มาอุ๊ยได้เป็นเจสันโอเค นี่ครับต้องเล่นแค่มือเดียวนะเล่นสองมือไม่ได้เดี๋ยวผมจะลองดักคนนะเพราะว่าผมรู้มันต้องเดินมาตรงนี้ เพราะผมจำได้นะมันต้องเดินมาตรงนี้ ผมจำได้เลยอ่ะมันต้องมีคนเดินมาตรงนี้สักคนอ่ะ เพราะว่าผมจำได้อยู่ มันต้องมาสักคน
อ้าวทำไมอยู่ๆมันเนี่ย
ไม่รู้แล้วเกิดหาคนไม่เจอก็ไม่รู้นะครับเพราะว่า มันไอ้นี่จริงๆครับผมมัน
มันเป็นอะไร
หายากจริงๆนะ คนเนี่ยมันหายากมากนะ เหมือนซ่อนเนียนหรืออะไรอะแต่ ตอนนี้ผมรู้แค่ว่าผมจะต้องไปหาคนก่อน ผมต้องดูก่อนอะว่ามันอยู่ไหนอะ ตอนนี้ผมก็เล่นเจสันอยู่นะ นี่ผมเดี๋ยวผมจะไปสอนโหลดในคลิปต่อไปนะในคลิปพรุ่งนี้นะที่ผมเล่น ที่ผมทำหนังนะครับหนังเอ้ยพรุ่งนี้ไม่ได้พรุ่งนี้วันเสาร์เลยทำคลิปพรุ่งนี้ก็ได้นะผมวันเสาร์ ผมต้องไปที่ทำงานแม่นะวันจันทร์เอ้ยแล้วไอ้พ่นบอกหัวคือมันหายไปไหนบอก หายไปไหนมันวะ ผมว่ามันคิดเลยดีไหมคิดมันใจนี่เกินไปนะอ่ะเดี๋ยวเราไปเจอกันข้างนอกนะผม โอเคนะครับก็ก่อนอื่นนะเข้าไปที่ Play Store นะครับผม <coughs> หรือไม่ก็หาลิงก์คนอื่นนะผมเอาลิงก์คนอื่นผมไม่พิมพ์ เพราะคราวที่แล้วไม่เคยมีนี่ไงผมก็คิดละ แต่ตอนนี้ผมไม่ได้เขียนแล้วผมจะพิมพ์ไปว่า Android เนี่ยแหละ พิมพ์ไปเลยครับผมพิมพ์ภาษาไทยภาษาอังกฤษก็ได้แล้วแต่คนถนัดนะ จะพิมพ์ Android เนี่ย นี่ Android นะผมนี่ เอ๊ะ ไม่ได้ผมนะผมต้องไอ้นี่นะต้องเอาใน Google นะไม่ใช่ Play Store Google โอเค นี่ Google นะครับแล้วผมแล้วก็เขียนไปว่า ดาวน์โหลดนะ ดาวน์โหลด Android นะครับผมเขียนไปว่า ดาวน์โหลดสอนเราเอ้ยดาวน์โหลด Android นะแล้วก็กดไปที่อันแรกเลยครับนี่อันแรก
ก็มันขายให้พระเอกไปแล้วอะ
นี่ นอไม่ใช่ดิ
ที่พระเอกมันซื้อหมู่บ้านอยู่อะ
ไม่ใช่อันแรกผม อันไหนอ่ะ
ลำไยลำไยอะ ไม่ได้เอาที่แปลงนั้น
อันนี้เปล่าดูดิ เอ้ยไม่ใช่อ่ะมันเป็นสีต้องเป็นสีเหลืองอ่ะนี่ไง เนี่ยทุกคน เห็นแบบนี้นะนี่แบบนี้ แต่เราจะกดตรงนี้เฉพาะครั้งนี้นะครับ กดไปนะตรงนี้ กดไปตรงรูปนั้นอ่ะมันจะขึ้นมันจะเข้าไปเลยนะ ถ้าเกิดคนยังไม่มี Android นะ นี่แล้วก็ใช้ดาวน์โหลดนะพอกดเข้าไปมันก็จะเริ่มแบบ ดาวน์โหลดเลยนะครับผมแล้วก็แค่นี้แหละครับ นะทุกคนแล้วก็ทุกคนก็กดเข้าไปที่ Android เลยนะโหลดเสร็จแล้วนะ นี่กดไปที่ Android นะครับ นี่ครับแล้วผมแล้วทุกคนก็กดไปที่เกมถ้าเกิดทุกคนเด้งไปที่หน้าคำว่าแอปมาครับทุกคนกดคำว่าเกมเลยครับผม แล้วพอทุกคนกดคำว่าเกมใช่ไหมทุกคนก็กดดูตรงค้นหาตรงกลางครับ ให้กลายเป็นสีส้มนะแล้วก็พิมพ์ไปว่า FRID นี่ครับผมเจอแล้วนี่ FRID นะครับผมเนี่ยฮะมี2อันนะนี่มี3อันดิอันนี้คืออะไรเนี่ยไม่รู้อ่ะ เนี่ย อันนี้คืออะไรอันนี้ไม่ใช่นะอันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ก็ไม่ใช่อันนี้ผมโหลดมาแล้วนะปกติเนี่ยอันนี้ครับผมแล้วก็กดติดตั้งเลยแต่ของผมติดตั้งไปแล้วผมก็ต้องกดเปิดนะครับ นะผมก็ต้องกดเปิดแต่ผมยังไม่เปิดหรอก ฮะ อะไรเนี่ย คืออะไรอ่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้น่าจะเป็นของปลอมนะครับ เท่าที่ผมรู้ ถ้าผมจะลองพิมพ์ไปนี่ดิผมจะลองพิมพ์ดูอันนี้ดู แป๊บนึงครับผมนะ เอ้ยทุกคนผมก็เจอเหมือนกัน Dead by Daylight ทุกคนผมก็เจอ Dead by Daylight เดี๋ยวผมลองติดตั้งดูดิ นี่ติดตั้งได้เหมือนกันครับผมเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูทีหลังแล้วกันนะครับ Dead by อันนี้คือของเวอร์ชันเต็มนะ เวอร์ชันเต็มนะครับเนี่ยเวอร์ชันเต็มนะครับของเวอร์ชันเต็มก็โหลดได้เหมือนกันนะครับเนี่ย แต่น่าจะรอนานกว่า Friday the 13 นะครับผมนะแล้วผมจะมาเล่นให้ดูอีกรอบหนึ่งแล้วกันไฟล์ นี่ครับผมบอโหลดเสร็จแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้นะ นี่ผมจะเป็นไฟล์แบบนี้เลยแต่ทุกคนก็ต้องแบบพอมันโหลดเสร็จใช่ไหม นี่พอมันโหลดเสร็จอ่ะเดี๋ยวมันก็จะขึ้นมาเป็นแบบโหลดเสร็จแล้วทุกคนก็กดเข้าไปในไฟล์นะพอกดเข้าไปมันก็จะให้อนุญาตนะ อนุญาตกับแหล่งที่มานะ
ให้กี้มัน
เดี๋ยวผมก็ไปดูที่ผมอยากเล่นมากเลยอยากเล่นมาตั้งนานแล้วว่า Dead by เนี่ย คืออยากเล่นมากอะทุกคน ผมว่ามัน เต็มละ ผมว่าเมมของผมมันเริ่มเต็มแล้วทุกคนผมว่าผมต้องลบอะไรออกไปบางอย่างแล้วนะครับผม ลาซาด้าก็ได้ ไอ้ด้าที่ผมโหลดมาเองนะไม่ใช่แม่ผมโหลด โอเคนะครับ แม่โหลด Dead by ได้ยังโอเคครับ Dead by เริ่มได้แล้วนะ Dead by Daylight ครับนะก็เดี๋ยวผมจะเข้าไปเล่นให้ดูตาหนึ่งแล้วกันโดยไม่ฆ่าใครเพราะว่าผมหาคนแทบไม่เจอเลยนะ คนหาอย่างยากอ่ะ คือในเวอร์ชันปกติที่ยังไม่ใช่เวอร์ชันตัวเต็มอ่ะจะเป็นใช้สองมือใช่ไหมแต่นี้ต้องใช้มือเดียวเลยนะครับ เนื่องจากมีการใช้มือเลื่อนไปไม่ได้นะใช้มือเลื่อนไม่ได้ต้องใช้ตัวนั้นแหละเลื่อน ใช้มือเลื่อนไม่ได้นะครับนี่ไงเพราะว่าถ้าเกิดในปกติมันจะเป็นภาพปกติแต่อันนี้มันเป็นภาพเคลื่อนไหวนะถ้าเกิดแบบปกติจะเป็นภาพปกติเลยนะครับเอ้ย โอเคนะครับมา เดี๋ยวนะทุกคน ผมจะลองออกเกมอีกครั้งหนึ่งนะรอเข้าเกมก่อนแล้วค่อยออกเกมอีกครั้งหนึ่ง ให้คนอื่นชนะไปแล้วผมก็ออก คุ้มนี่แต่ เนื้อเรื่องคือในเวอร์ชันปกติจะไม่มีเนื้อเรื่องนะแต่ในเวอร์ชันตัวเต็มมีเนื้อเรื่อง โคตรงงเลย โอเคนะครับนี่รอก่อน แรกๆจะดูช้าแต่หลังๆจะเริ่มเร็วครับผมนะ นี่ดูเลย ทุกคนก็โหลดได้เหมือนกันนะครับผมนะทุกคนนะทุกเวอร์ชั่นทุกโทรศัพท์เลย ผมไม่เรียกว่าโทรศัพท์นะของผมเรียกว่าแท็บเล็ตนะแท็บเล็ตดิแท็บเล็ตอะไรเรา แท็บเล็ตนะผม ก็ <coughs> นี่ครับผมแน่นอนบนหล่อจริงๆเลยแต่ผมออกก่อนนะออกเกมก่อน นั่นแม่แล้วผมจะลองกดเข้าอันนี้ดูดิอันนี้คืออะไรอ่ะ ผมว่าไม่เกี่ยวแล้วล่ะครับมาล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 านี่เราเข้าไปเล่นก่อน ไปเล่นแค่แป๊บเดียวนะเพราะว่าต้องไปดูคลิปอีกตัวว่าดีหรือเปล่าโอเคหรือเปล่า โอเคก็จะได้ลงนะครับผม เฮ้ยนี่นะโอเค เฮ้ยปากกว้างเลย เจสันมาก็ไม่เจอใครแล้ว เล่นลองนะ ผมไม่รู้นะถ้าเกิดใครรู้ว่าสามารถเล่นกับเพื่อนยังไงอ่ะถ้าเกิดใครโหลดมาแล้วเล่นกับเพื่อนได้คอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับผม คอมเมนต์บอกด้วยนะครับผม คอมเมนต์บอกด้วยนะ คอมเมนต์บอกผมด้วย นะว่ามันนี่ยังไงดี ขอวิ่งไปก่อน ไม่เหมือนกับเวอร์ชันปกตินะเพราะเวอร์ชันปกติมันจะเรียกว่าแบบ อะไรเนี่ยอะไรวะ เฮ้ย วางกับดักเหรอหรืออะไร นี่คืออะไรอยากวางกับดักอะวางยังไงวะ มันยังไม่ได้ฆ่าคนไงครับทุกคนผมก็เลยมันยังใช้ skill อะไรไม่ได้นะถ้าเกิดใครรู้วิธีการฆ่านะช่วยคอมเมนต์บอกผมหน่อย ไม่เจอใครเลยแหละ ผมต้องเดินไปนี่ไง นี่เห็นไหมมันวิ่งเร็วเกินไปทุกคนผมวิ่งตามไม่ทันน่ะเนี่ย ไอหมอเนี่ยผมวิ่งตามมัน ไม่ทัน แล้วมันก็วิ่งนะมันก็วิ่งอยู่แถวบ้านมันก็วิ่งอยู่แถวผมเนี่ย ผมอยากจะฆ่ามันซะเหลือเกินแต่มันฆ่าไม่ได้อ่ะ ใครรู้วิธีการฆ่าก็สามารถคอมเมนต์บอกผมได้นะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมไลค์และก็แชร์นะครับผมแชร์ไปสาธารณะแชร์ไปสาธารณะแล้วก็ ไลค์แชร์และแล้วก็กด Subscribe ให้ผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับ ก็ ที่สำคัญนะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมกด ติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆหรือหลังดิโครงกระดูกโผล่หมดเลย นะครับก็สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผม บายริคิวเดอร์
เนี่ยข้าวมันอยู่ในกล่องใหญ่อะ
เอ๊ะฆ่าไม่ได้ทีไปละเจสันออกอาชีพกลายเป็นฆาตกรบาย